โอ้ นี่เขาซักขายรองเท้าทุกคน เบิ่ง จักเขาขายຖືກຫຼືວ່າแพง บักหลายเลยทุกคนเอ้ย เบิ่ง เขาเทเป็นอันนั้น เป็นภูแบบภูเขาแบบนี้เลยทุกคน ກາບສະບายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวลาวอุดมไซอีกคือเก่า มื้อนี้สาวไลก็มาอยู่ประตูน้ำเนาะ ตลาดประตูน้ำทุกคน มื้อนี้สาวไลก็สิพาชมพาอันนั้นประตูน้ำว่ามันมีหยังแหน่ขายเนาะ ว่าเพราะว่าได้ยินข่าวเขาว่ามีเสื้อผ้าขายหลายสิ่งหลายแบบเนาะ ว่าเฮาสิไปเบิ่งว่ามันมีบ่ หรือว่าเขาเก็บเลย หรือว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าสาวไลก็มาค่อนข้างดึกขนาดทุกคน บ่ฮู้ว่าเขาเก็บแล้วหรือบ่เนาะ เดี๋ยวเนี่ยนี่ ตอนนี้สาวไลก็อยู่ตึกใบหยกเนาะนี่นะ อันนี้ก็เป็นตึกใบหยก แถวนี้ก็สิบ่มีเนาะ ว่าเขาตั้งขายเสื้อผ้าเนาะ หรือว่าข้างในหั้นมันสิมีหรือว่าบ่จักเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งเนาะ ว่าเขาขายบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ แต่แถวนี้ก็ค่อนข้างมีแบบคนต่างชาติหลายเด้ทุกคน แบบคนอินดอกอินเดียประมาณเนี้ย หลายคนเนาะ อีกอย่างก็สิมีร้านค้า แบบร้านกับข้าวก็สิมีแต่ร้านอาหารกับข้าวอินเดียนะทุกคน เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ภาษาเขา เขาเขียนภาษาอังกฤษ ภาษาเขาเนาะ เฮาอ่านบ่ออก ถ้าเป็นภาษาไทยเฮาก็อ่านออกบางส่วนเนาะทุกคน ตอนนี้คนเห็นบ่ มีแต่เขาเนาะ ก็เต็มไปหมดเลยทุกคนจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเข้าเบิ่งข้างในว่าเขายังขายหรือว่าเขาเก็บแล้วบ่เนาะ กะไปเบิ่งนำกันทุกคน เบิ่ง กะสิประมาณนี้เนาะทุกคนเนี่ย เขากะสิตั้ง เริ่มตั้งแล้วนะทุกคนเนี่ย ตั้งเสื้อผ้าเดียว แต่ว่าสาวไลยังบ่ฮู้ว่าเขาตั้งหลายหรือว่าน้อยส่ำใดเนาะ เดี๋ยว แต่ตลาดอันนี้ก็ค่อนข้างแบบมีเสื้อผ้าของผู้เฒ่านะทุกคน แต่ว่าเขาก็ตั้งหลายอยู่ อันนี้เฮาก็สิอยู่ต่อหน้าตึกใบหยกเลยนะทุกคน ข้างล่างเลยเนาะ โอ้ คนค่อนข้างหลายอยู่เด้อ เสื้อผ้ากะ ກະຄືວ່ານະ ส่วนมากก็สิเป็นแบบ คนอินเดียเนาะทุกคนบ่ แล้วก็คน เขมรหรือว่าคนพม่านั่นล่ะ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะ บ่ค่อยมีคนไทยเนาะ เสื้อผ้าก็ งามอยู่เด้ แต่ว่าเขาขายราคาส่งเด้อทุกคน คันเราซื้อราคาส่งเขาก็สิแบบ ลดให้เราเนาะ นั่นนะ
ఇది నెక్కేసుకునేది. ఎంతసేపు అని పట్టుకుంటాం మనము?
อันนี้ก็ชุดละ80 บาทเนาะ ก็ว่าถือว่า โอเคเนาะทุกคน ใหม่ๆเนาะ อันนี้ก็90เนาะทุกคน ตามเล็กตามใหญ่เนาะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ไทบ้านเราก็ถือว่าถูกอยู่นะทุกคนแบบนี้ เพราะว่าบ้านเรามันแพงกว่านี้หั้นนะทุกคน โอ้ อันนี้เขาซักขายรองเท้าทุกคนเบิ่ง จักเขาขายถูกหรือว่าแพง บักหลายเลยทุกคนเอ้ย เบิ่ง เขาเทเป็น อันนั้นเป็นภูแบบภูเขาแบบนี้เลยทุกคน เบิ่ง มีแต่ ตัวงามๆนะทุกคน แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันราคามันแพง เริ่มต้น 150 บาท เริ่มต้น 150 บาท อันนั้น 100 ก็มีทุกคน แต่ว่าคู่ใดคะ เบิ่งเต็มภูเขาเลยทุกคน โอ้ถือว่า ราคาคุ้มอยู่เนาะทุกคน คู่ละ100เริ่มต้นคู่ละ100นะทุกคน
เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะ
เออบอมบอม กางเกงอันนี้งามไหม ตัวละ100
พาพี่น้องไปย่างทางนี้ก่อนพี่น้อง
20กระเป๋าทุกคน แต่ว่าลูกค้าเขาก็สิเป็น อันนั้นล่ะคือว่าล่ะทุกคน มีแต่คนอินเดียทุกคนเอ้ยลูกค้าเขาจนมาเขาสิแบบคนอินเดียเขาสิมาซื้อแบบยกหั้นนะแบบ ราคาส่งนะเพราะว่ามันถูกเนาะ
อยากได้เสื้อผ้าไปขาย อยู่ตามห้างตามบ้านเนาะน้องเนาะก็สามารถ มาเลือกซื้อนี่ได้เนาะน้องเนาะ บริการ เต็มที่เนาะแถวนี้น้อง ตลาดนัดน้ำ น้อง ขายราคา2,000 บาท
กะค่อนข้างกว้างอยู่เนาะทุกคน
ยอดฮิตลีพี่น้องเอ้ย อันนี้คือยังแปลกประหลาดหลายสิ่งหลายอย่าง นี่ วันนี้บอมบาน่ายังไปบ่ฮอด จอดบ่ถึงเนาะตอนที่เจริญกว่านี้ก็มีเขาว่า แต่ว่าบอมบาน่ายังบ่ทันได้ไปเนาะน้องเนาะ บอมบาน่าสิพาเลาะแถวนี้ก่อนเนาะถ้ามีโอกาสบอมบาน่าก็สิพาพี่น้องไป เรื่อยๆเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ ที่กำลังย่างอยู่ตอนนี้ก็คือ สาวไล่เด้อพี่น้องเด้อน้องไล่ สมมุติสาวลาวอุดมไช ทุกคนฝากไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้มีไม้กันสั่น
เขาก็มาซื้อกันหลายเนาะ จากเรื่องที่วุ่นวาย
ไอ้นาไอ้นา
คนหลายแห้งทุกคนแถวนี้ค่ะ ເພາະຍັງມັນคนจึงหลายกว่าหม้องอื่นนะทุกคน เพราะว่าอยู่นี่มันมีหม้องเขาเป็นศูนย์อาหารเนาะทุกคน เขาขายกับข้าว เบิ่งคนต่างชาติคนอิหยังเขาไปกินข้าวกันเนาะ หลายแฮง ก็สิเป็นร้านอาหารกันเนาะทุกคน
ได้เบิ่งทุกซอกทุกมุม
ກະໂດນແລ້ວສາວໄລບໍ່ໄດ້ມາຕະຫຼາດປະຕູນ້ຳອັນນີ້ເນາະທຸກคน ກະໄດ້ມາມື້ນີ້ ກະໄດ້ມີโอกาสมาเนาะ ເພາະແຕ່ວ່າมาก็ยังคือเก่าเนาะทุกคน คนหลายคือเก่าเนาะทุกคน เพราะว่าเขาขายเสื้อผ้า เขาขายแบบราคายก ราคาแบบ ราคาถูกอะนะ คันสิว่าค่ะ ร้านกับข้าว โอ้โห ร้านอันนี้คือว่าแบบหรูหราใหญ่แฮงทุกคนเอ้ย ດຽວຊິຖ່າຍເບິ່ງເດີ້
ตัวนี่อยู่นี่นะ
ໂຄດງາມເລີຍຮ້ານອາຫານອັນເນີ້ຍ
งามแฮง
ຫຼູຫຼາແຮງ.
งามแฮง
ເບິ່ງລົດກະຫຼາຍຫຼາຍ ລົດຕຸກໆເນາະ ລົດສາມລໍ້ທຸກຄົນ. ຈັກເຂົາຊິເຂົ້າເຮັດຫຍັງໃນຊອຍເນາະທຸกคน ກະບໍ່ມີດອກລູກຄ້າ ລູກຄ້າກະຢູ່ຖະໜົນໃຫຍ່ພຸ້ນເນາະທຸກคน ແຕ່ວ່ານີ້ຈັກເຂົາໄປສົ່ງລູກຄ້າບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ.
ยอดอีหลีพี่น้อง
ຂະໜາດໃນຊອຍເດ້ນີ້ ລົດຕິດເລີຍທຸກคน ອີກຢ່າງຄົນກະຫຼາຍເນາະ
ຫຼາຍເນາະ
ຄົນຫຼາຍ ລົດເຂົາກະເຂົ້າແບບ ໂອ້ໂຫ. ດຽວເບິ່ງຮ້ານອາຫານອັນນັ້ນງາມໆທຸກคน ແບບຫຼູຫຼາແຮງຫັ້ນ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຂອງຄົນໄທ ຫຼືວ່າຂອງຄົນຕ່າງຊາດເນາະ ເຈົ້າຂອງ.
เบิ่งรถนะ ใครยืนงงได้นี่เนี่ยบ่ฮู้ทางไปทุกคน เพราะว่ามัน ทั้งรถทั้งคนเนาะวนเวียนกันอยู่นี่ทุกคน กะไผที่บ่เคยไปบ่เคยมาก็ลองมาได้เด้อทุกคน อยู่ตลาดประตูน้ำนี่เด้อ ประตูน้ำแถว ตลาดปลารดนี่นะทุกคน ก็คือ โคตรใหญ่อลังการมากแบบกว้างแฮงอะนะพุ่นซอยพุ่นกะโอ้โห อีหยังก็มีครบหมดอาหารการกินเสื้อผ้าอิหยังมีหมดเนาะทุกคน จบเลย จบที่นี่เลยทุกคน กะคันสิเว้ามันก็คล้ายๆแบบคือสิ ส่ำกันมั้งอยู่แถว หยังวะ แถวภูเก็ตบ่หรือว่า ประมาณนั้นบ่ทุกคนที่ มีคนต่างชาติหลายอะนะเขาไปเที่ยวแต่ว่าอยู่นี่ก็หลายคือกันน่ะ มีหลายแฮง เบิ่งสาวขาวงาม แต่ เขามาซื้อสาลาย ยืนเบิ่งเมื่อกี้เขาก็แบบ ค่อนข้างแบบ ต่อราคาแฮงอะนะทุกคนเบิ่งนะ บ่ได้เขาก็บ่ยอมได้แบบโตใดที่เขาอยากได้หั้นยืนเบิ่งอะ บ่ได้เขาก็บ่ยอมดอกแบบ เขายืนต่อบักโดนๆทุกคน
ยามค่ำยามคืนพี่น้องตลาดประตูน้ำเนาะ สุดยอดอันนี้พี่น้องเลย บอมบานาว่า
นี่อะไรก็ตึกโคตรสูงเลยทุกคนนะสูงแฮงบ่ ใบหยกเนาะ
แล้วก็ยัง
เบิ่งนะ รถสามล้อป้าหลายแฮงแบบ บ่มีลูกค้าเขาเอาไปกลับไปกลับอยู่นี่ล่ะทุกคนน่ะ
เกือบถึงธนาคารอิสลามอะค่ะ
ไปอีก โอ้อันนี้เสื้อผ้าแบบได้หัน เริ่มต้นตัวละ50 บาททุกคน อ๋อเป็นบ็อกเซอร์เนาะเป็น กางเกง ขาสั้นของ ผู้ชายนะทุกคน นะ สองตัว100ตัวละ50 บาท ก็งามอยู่เด้อทุกคนนะ เบิ่ง เดี๋ยวเราเข้าข้างในนะเมื่อกี้เราอยู่ระหว่างข้างนอกซื่อๆเนาะทุกคนเราบ่ยังบ่ได้เข้าข้างในเนาะเดี๋ยวเราสิลองเข้าข้างในว่า ก็มีคือกันอยู่บ่ โอ้คืออลังการอยู่เด้ ข้างในก็คนหลายคือกันน่ะ ออกบ่
เขาเปิดเพลง นี่กับบอมบาน่าอยู่ข้างนอก
ก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วนะทุกคนเนื่องจากข้างในหัน มันเขาเปิดเพลงเนาะทุกคนยานมันติดลิขสิทธิ์เนาะทุกคน เอากันเลยออกข้างนอกเนาะเดี๋ยวข้างนอกก็ไล่คือกันทุกคน เสื้อผ้านะ
ถ่ายจิ้มจอนะ
มันมั่ว เห็นบ่ โอ้ มีใครอิหยัง ขายหยังซื้อร้านก็บ่
Iya, lebih hujan.
เนาะตอนนี้เราก็มาฮอดหมองนี่แหละทุกคน ข้างในก็ยังมีอีกเนาะ แต่คนสิไล่อยู่บ่ ปาดไล่อยู่ ตอนนี้สาวไลก็ได้ออกที่ตลาดนะออกจากตลาดประตูน้ำเป็นที่เฮียพอยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวนี้สาวไลก็สิเมื่อห้องแล้วละเด้อเพราะว่ามันดึกแล้ว จังได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวไลเนี่ยเด้อทุกคนสาวไลก็สิขอลงคลิปเพียงส่ำนี้